ในความเชื่อโบราณ ลายมือไม่ใช่แค่รอยย่นบนฝ่ามือ แต่คือแผนที่แห่งชีวิตที่สลักเสามาตั้งแต่เราถือกำเนิด แต่ละเส้นโค้ง แต่ละรอยแตก และแต่ละเนินเนื้อ ล้วนมีความหมายในตัวมันเอง เป็นรหัสลับที่บอกเล่าเรื่องราวของโชคชะตา เส้นชีวิต เส้นสมอง และเส้นหัวใจล้วนสะท้อนถึงพลังงาน ความคิดและความรู้สึกของเรา คนโบราณเชื่อว่า การทำความเข้าใจลายมือของตัวเอง คือการเข้าถึงจิตวิญญาณ และค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ ทั้งพรสวรรค์ อุปสรรค และโอกาสที่กำลังจะมาถึง ความลับเหล่านี้ไม่ได้เปิดเผยอย่างง่ายดาย แต่ต้องอาศัยการสังเกตและความเข้าใจในตัวตนที่แท้จริง ลายมือจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติมากขึ้น และนำลายมือพิเศษที่มีในตัวเราให้เป็นประโยชน์สูงสุด เพื่อนำทางชีวิตไปสู่ความสุขและความสำเร็จอย่างแท้จริง
คนวันอาทิตย์ เส้นพลังจิต สำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันอาทิตย์ วันที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์อันทรงพลัง ลายมือของพวกเขามักจะโดดเด่นด้วย เส้นพลังจิต หรือบางครั้งก็เรียกว่า เส้นสุขภาพ ซึ่งเป็นเส้นที่ทอดยาวจากเนินใต้นิ้วก้อยลงมา เส้นนี้ไม่ได้เป็นแค่เส้นปกติ แต่เป็นตัวแทนของพลังงาน การสื่อสาร สติปัญญา และสัญชาตญาณอันเฉียบคม คนวันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะมีเส้นนี้ที่เด่นชัดและยาวเป็นพิเศษ บ่งบอกถึงพรสวรรค์ในการติดต่อสื่อสารกับผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง พวกเขามีวาทศิลป์ที่ดีเยี่ยม มักจะใช้คำพูดได้อย่างน่าเชื่อถือ และโน้มน้าวใจคนรอบข้างได้อย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขามีความสามารถในการหยั่งรู้ความคิดของผู้อื่นได้ง่าย ทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และผู้คนได้อย่างดีเยี่ยม ความลับของเส้นพลังจิตที่ซ้อนกัน แต่ความลับที่แท้จริงและซ่อนเร้นของคนวันอาทิตย์ จะถูกเปิดเผยเมื่อเส้นพลังจิตนี้มีลักษณะเป็นเส้นซ้อนกัน ซึ่งเป็นลักษณะที่หาได้ยาก และบ่งบอกถึงดวงชะตาพิเศษที่แตกต่างจากคนทั่วไป เส้นที่ซ้อนกันนี้ไม่ได้แค่สะท้อนถึงความสามารถในการสื่อสารเท่านั้น แต่มันหมายถึงการรับรู้สิ่งเหนือธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าสัมผัสที่ 6 เจ้าของลายมือแบบนี้มักมีความสามารถในการสัมผัส หรือรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น พวกเขาอาจจะฝันแม่น รู้สึกถึงการมีอยู่ของสิ่งที่มองไม่เห็น หรือมีความรู้สึกว่ามีคนมาเตือนภัยล่วงหน้าในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ความสามารถนี้อาจจะทำให้พวกเขารู้สึกสับสน หรือแปลกแยกจากคนอื่น แต่หากพวกเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับและทำความเข้าใจ มันจะเป็นพรสวรรค์อันทรงพลังที่สามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด คำแนะนำสำหรับคนวันอาทิตย์ที่มีเส้นพลังจิตที่ซ้อนกัน สิ่งสำคัญคือต้องใช้พรสวรรค์นี้อย่างสร้างสรรค์ และมีคุณค่าต่อส่วนรวม อย่าใช้มันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือทำร้ายผู้อื่น การใช้พลังนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อเป็นที่ปรึกษา หรือเพื่อสร้างสรรค์งานที่ต้องใช้จินตนาการและสัญชาตญาณ จะทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุขและความหมาย จำไว้ว่า พรสวรรค์นี้ไม่ใช่แค่ของขวัญ แต่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้คุณสามารถนำทางทั้งชีวิตของตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่นในเวลาที่เหมาะสมที่สุด
คนวันจันทร์ เส้นหัวใจ สำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันแห่งดวงจันทร์ที่เปี่ยมด้วยอารมณ์และความรู้สึก ลายมือของพวกเขามักจะโดดเด่นด้วย เส้นหัวใจที่ชัดเจน ลึก หรือยาวเป็นพิเศษ เส้นนี้เป็นตัวแทนของความรัก ความเมตตา ความผูกพัน และความรู้สึกภายในจิตใจ คนวันจันทร์ส่วนใหญ่จึงเป็นคนอ่อนโยน อบอุ่น และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูง พวกเขามักจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ และครอบครัวเป็นอันดับแรก และมักเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนรอบข้างได้อย่างดี ความลับของหัวใจที่ไม่สมดุล แต่ความลับที่ซ่อนอยู่ในเส้นหัวใจของคนวันจันทร์คือเรื่องของความไม่สมดุลทางอารมณ์ หากเส้นหัวใจของพวกเขายาวและลึกเกินไป โดยไม่มีเส้นอื่น ๆ มาช่วยประคอง อาจบ่งบอกถึงความอ่อนไหวที่มากเกินไป พวกเขาอาจจะหลงเชื่อคนง่าย ถูกหลอกลวงได้ง่าย หรือผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักได้บ่อยครั้ง เนื่องจากใช้หัวใจนำทางทุกย่างก้าว โดยขาดการไตร่ตรองด้วยสติ ความเมตตาที่มากเกินไป อาจทำให้พวกเขายอมทนกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือยอมเสียสละตัวเองจนเกินขอบเขต คำแนะนำสำหรับคนวันจันทร์ สำหรับคนวันจันทร์ที่มีเส้นหัวใจที่โดดเด่น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะรักด้วยสติ ไม่ใช่เพียงแค่อารมณ์ ให้ลองหยุดพักและพิจารณาความสัมพันธ์ต่างๆ ด้วยเหตุผล ก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำสิ่งใด การหันมาให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองบ้าง จะช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และสามารถสร้างความสำคัญที่ดี และยั่งยืนได้ในระยะยาว จำไว้ว่าการรักคนอื่นนั้นสำคัญ แต่การรักตัวเองนั้นสำคัญยิ่งกว่า การรักษาสมดุลระหว่างอารมณ์และเหตุผล จะทำให้หัวใจของคุณแข็งแกร่ง และมีความสุขอย่างแท้จริง
คนวันอังคาร เส้นสมองสำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันอังคาร ซึ่งเป็นวันแห่งธาตุไฟที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานและความมุ่งมั่น ลายมือของพวกเขามักจะโดดเด่นด้วยเส้นสมอง ที่คมชัด ลึก หรือแตกแขนงออกเป็นหลายเส้น เส้นนี้เป็นตัวแทนของสติปัญญา ความคิด การวางแผน และการตัดสินใจ คนวันอังคารส่วนใหญ่จึงเป็นนักคิด นักวิเคราะห์ และนักวางแผน พวกเขามักจะมีความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างเป็นระบบและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว พวกเขาจะใช้เหตุผลนำหน้าเสมอ ความลับที่ซ่อนอยู่ในเส้นสมองของคนวันอังคาร คือการใช้สมองมากเกินไปจนขาดความสุข หากเส้นสมองของพวกเขาลึกและยาวมากเกินไป อาจบ่งบอกถึงการที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่แต่ในโลกของความคิดและเหตุผล จนหลงลืมความรู้สึกและเสียงจากหัวใจ พวกเขาอาจจะกลายเป็นคนจริงจัง ตึงเครียด และวิตกกังวลได้ง่าย และอาจมองข้ามความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่รอบตัวไป เพราะมัวแต่คิดคำนวณและวางแผนสิ่งต่างๆ ในอนาคต การตัดสินใจที่ใช้แต่เหตุผลเพียงอย่างเดียว อาจทำให้ชีวิตขาดสีสันและความอบอุ่นไป คำแนะนำสำหรับคนวันอังคาร สำหรับคนวันอังคารที่มีเส้นสมองที่โดดเด่น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้าง ลองหาเวลาพักจากตรรกะและเหตุผล แล้วให้ความรู้สึกนำทางไปในบางช่วงของชีวิต การตัดสินใจที่มาจากความสุข ความรัก และความปรารถนาที่แท้จริง จะช่วยเติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์มากขึ้น จำไว้ว่า การใช้เหตุผลนั้นสำคัญ แต่การใช้หัวใจนั้นสำคัญกว่าในบางเวลา การรักษาสมดุลระหว่างความคิดและความรู้สึก จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และสมหวังอย่างแท้จริง
คนวันพุธ เส้นชีวิตสำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันพุธ ซึ่งเป็นวันแห่งสติปัญญา และการเดินทาง ลายมือของพวกเขามักจะโดดเด่นด้วย เส้นชีวิต หรือ lifeline ที่ลึก ชัดเจน และโค้งยาวเป็นพิเศษ เส้นนี้เป็นตัวแทนของพลังงาน ความกระตือรือร้น และความแข็งแกร่งของร่างกาย คนวันพุธส่วนใหญ่ จึงเป็นคนที่มีสุขภาพดี ชอบการเดินทาง และมีพลังงานไม่สิ้นสุด พวกเขาสามารถทำงานหนัก และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยง่าย ๆ เส้นชีวิตที่แข็งแกร่งนี้ สะท้อนถึงการใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระฉับกระเฉง และเป้าหมายที่ชัดเจน ความลับของเส้นชีวิตที่ขาดหรือแตก แต่ความลับที่ซ่อนอยู่ในเส้นชีวิตของคนวันพุธ คือวิกฤตที่ต้องเผชิญ แม้จะมีพลังงานมากเพียงใด หากเส้นชีวิตของพวกเขามีรอยขาด มีรอยแตก หรือมีรูปเกาะปรากฏขึ้นในบางช่วงของเส้น อาจสะท้อนถึงช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิต ที่ต้องเผชิญกับอุปสรรค ความเจ็บป่วย หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่คาดคิด วิกฤตเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงจุดจบ แต่เป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะหยุดพัก ทบทวนชีวิต และหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง คำแนะนำสำหรับคนวันพุธ ที่มีเส้นชีวิตที่โดดเด่น สิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ที่จะชะลอและพักผ่อนบ้าง อย่าใช้พลังงานทั้งหมดที่มี ไปในคราวเดียวโดยไม่ให้ร่างกายและจิตใจได้พักฟื้น การทำงานหนักเกินไปโดยไม่มีการหยุดพัก อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้ การแบ่งเวลาให้กับการพักผ่อน การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย และการอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้คุณสามารถฟื้นฟูพลังงาน และเติมเต็มชีวิตได้อย่างยั่งยืน จำไว้ว่าการมีพลังงานนั้นดี แต่การรู้จักพักนั้นสำคัญยิ่งกว่า การรักษาสมดุลระหว่างการใช้พลังงาน และการพักผ่อน จะทำให้ชีวิตของคุณยืนยาวและมีความสุขอย่างแท้จริง
คนวันพฤหัสบดี เส้นโชคลาภสำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันแห่งความก้าวหน้าและความสำเร็จ ลายมือของพวกเขามักจะโดดเด่นด้วยเส้นโชคลาภหรือที่เรียกว่าเส้นชะตา ซึ่งเป็นเส้นที่ทอดยาวอยู่กึ่งกลางฝ่ามือ เส้นนี้เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น เส้นทางอาชีพ และความสำเร็จในชีวิต คนวันพฤหัสบดีส่วนใหญ่ จึงเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน มีวินัย และมักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เร็วกว่าคนอื่นๆ เส้นโชคลาภที่ชัดเจนนี้ สะท้อนถึงการมีเส้นทางชีวิตที่มั่นคงและราบรื่น ความลับของเส้นโชคลาภที่ถูกตัดขาด แต่ความลับที่ซ่อนอยู่ในเส้นโชคลาภของคนวันพฤหัสบดีคือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่คาดคิด หากเส้นโชคลาภของพวกเขามีรอยขาด มีรอยตัด หรือมีรูปเกาะ หรือไอซ์แลนด์ ปรากฏขึ้นในบางช่วงของเส้น อาจสะท้อนถึงช่วงเวลาที่พวกเขาต้องเผชิญกับวิกฤตการงาน การเปลี่ยนอาชีพแบบกระทันหัน หรือการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนเส้นทางไปอย่างสิ้นเชิง วิกฤตเหล่านี้อาจทำให้พวกเขารู้สึกสับสนและหมดหวัง แต่ในทางกลับกัน มันคือสัญญาณที่บอกว่า โชคชะตากำลังพาพวกเขาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คำแนะนำสำหรับคนวันพฤหัสบดีที่มีเส้นโชคลาภที่โดดเด่น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต อย่าไปยึดติดกับเส้นทางเดิมๆ หรือความสำเร็จที่เคยมีมา เพราะบางครั้งโชคลาภที่แท้จริง อาจไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณคาดหวัง การเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จะทำให้คุณสามารถค้นพบเส้นทางใหม่ ที่นำไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ในที่สุด จำไว้ว่าการยึดติดกับเส้นทางเดิมนั้นดี แต่การยอมรับเส้นทางใหม่นั้นสำคัญยิ่งกว่า การรักษาสมดุลระหว่างความมุ่งมั่นและความยืดหยุ่น จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และก้าวหน้าอย่างแท้จริง
คนวันศุกร์เส้นอาทิตย์สำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันแห่งความรักและความงาม ลายมือของพวกเขามักจะโดดเด่นด้วยเส้นอาทิตย์ หรืออพอลโลไลน์ซึ่งเป็นเส้นที่ทอดยาวจากเนินใต้นิ้วนางลงมา เส้นนี้เป็นตัวแทนของความงดงาม ศิลปะ เสน่ห์ และชื่อเสียง คนวันศุกร์ส่วนใหญ่จึงเป็นคนที่มีรสนิยมดี มีเสน่ห์เฉพาะตัว และมีความสามารถด้านศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรี การแสดง หรือการวาดภาพ พวกเขามักจะดึงดูดผู้คน และเป็นที่ชื่นชอบของสังคม เส้นอาทิตย์ที่ชัดเจนนี้ สะท้อนถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จในสิ่งที่รัก ความลับของเส้นอาทิตย์ที่หายไป แต่ความลับที่ซ่อนอยู่ในเส้นอาทิตย์ของคนวันศุกร์คือความท้าทายด้านชื่อเสียงหรือศรัทธา หากเส้นอาทิตย์ของพวกเขามีลักษณะจางหายไป หรือไม่ปรากฏขึ้นในลายมือ อาจบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคในการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง หรืออาจต้องเจอการทดสอบเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือและชื่อเสียงของตัวเอง วิกฤตเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณที่บอกให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะค้นหาความสุขที่แท้จริงจากภายใน ไม่ใช่จากเสียงชื่นชมของคนอื่น คำแนะนำสำหรับคนวันศุกร์สำหรับคนวันศุกร์ที่มีเส้นอาทิตย์ที่โดดเด่น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะเป็นตัวเอง และซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง อย่าใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนอื่น หรือไขว่คว้าหาการยอมรับจากภายนอกเพียงอย่างเดียว เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ชื่นชอบคุณ แต่ขึ้นอยู่กับการที่คุณสามารถรักและภูมิใจในตัวเองได้มากแค่ไหน การรักษาสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตตามความปรารถนาของตัวเอง กับการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและเปี่ยมไปด้วยคุณค่าอย่างแท้จริง
เส้นชะตา สำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันเสาร์ซึ่งเป็นวันแห่งความอดทนและบทเรียนอันล้ำค่า
ลายมือของพวกเขามักจะโดดเด่นด้วย เส้นชะตา หรือบางครั้งก็เรียกว่า เส้นโชคลาภซึ่งเป็นเส้นที่ทอดยาวอยู่กึ่งกลางฝ่ามือ เส้นนี้เป็นตัวแทนของความมั่นคง ความรับผิดชอบ และเส้นทางชีวิตที่ต้องผ่านอุปสรรคเพื่อเติบโต คนวันเสาร์ส่วนใหญ่จึงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง หนักแน่น และมักจะประสบความสำเร็จจากความพยายามและความอดทนของตัวเอง เส้นชะตาที่ชัดเจนนี้ สะท้อนถึงชีวิตที่มั่นคง และมีทิศทางที่แน่นอน ความลับของเส้นชะตาที่ขาด แต่ความลับที่ซ่อนอยู่ในเส้นชะตาของคนวันเสาร์คือบททดสอบครั้งใหญ่ในชีวิต แม้เส้นชะตาจะดูมั่งคง แต่ในบางช่วงอาจมีลักษณะที่ขาดหรือหยุดลงอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงช่วงเวลาสำคัญที่พวกเขาต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วง เช่น การสูญเสีย ความล้มเหลว หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตต้องสะดุด วิกฤตเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงความโชคร้าย แต่เป็นโอกาสที่โชคชะตากำลังมอบให้ เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตจากความเจ็บปวด คำแนะนำสำหรับคนวันเสาร์ สำหรับคนวันเสาร์ที่มีเส้นชะตาที่โดดเด่น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ อย่าหลีกหนีหรือยอมแพ้เมื่อเจอกับปัญหา เพราะทุกอุปสรรคคือ โอกาสในการพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งขึ้น การยอมรับความจริงและก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มีความอดทน และสามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ในที่สุด ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะนำพาคุณไปสู่การเป็นผู้นำที่แท้จริงในอนาคต จำไว้ว่า ความแข็งแกร่งไม่ได้เกิดจากการไม่ล้ม แต่เกิดจากการลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้มลง การเผชิญหน้ากับบทเรียนชีวิต จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
บทสรุป ไม่มีลายมือใดสมบูรณ์แบบ ความสมดุลคือหัวใจสำคัญ หลังจากที่เราได้เดินทางไปตามลายมือของแต่ละวันเกิด ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยพลังจิต ไปจนถึงวันเสาร์ที่มาพร้อมกับบทเรียนอันหนักแน่น เราจะพบความจริงที่ว่า ไม่มีลายมือใดที่ดีที่สุด หรือสมบูรณ์แบบที่สุด ลายมือแต่ละเส้น แต่ละรูปแบบ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ชีวิตที่แตกต่างกันไป และแต่ละเส้นก็มีทั้งจุดเด่นและจุดอ่อนในตัวของมันเอง ลายมือของคนวันอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ในการสื่อสาร ก็มีด้านที่ต้องระมัดระวังในการใช้พลังจิตให้ถูกทาง ลายมือของคนวันจันทร์ที่เปี่ยมด้วยความรัก ก็มีด้านที่ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ใช้อารมณ์นำหน้าจนเกินไป คนวันอังคารที่ชาญฉลาด ก็ต้องไม่ลืมที่จะฟังเสียงหัวใจ คนวันพุธที่แข็งแรงก็ต้องรู้จักการพักผ่อน คนวันพฤหัสบดีที่มุ่งมั่น ก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามา คนวันศุกร์ที่มีเสน่ห์ก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง และคนวันเสาร์ที่อดทนก็ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์เพื่อเติบโต ท้ายที่สุดแล้วความสมดุลคือหัวใจสำคัญ ของการใช้ชีวิตตามรอยลายมือ การมีเส้นที่แข็งแรงเพียงเส้นเดียวอาจไม่เพียงพอ หากเราไม่รู้จักการประสานพลังงานจากเส้นอื่น ๆ ที่มีอยู่บนฝ่ามือของเราเข้าด้วยกัน จงใช้สติปัญญา เส้นสมอง เพื่อนำทางความรู้สึก เส้นหัวใจ ใช้ความมุ่งมั่น เส้นโชคลาภเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดี ๆ ให้กับผู้อื่น เส้นอาทิตย์ และใช้พลังงานที่มีอยู่ เส้นชีวิต เพื่อก้าวผ่านอุปสรรคต่าง ๆ ที่เข้ามาในชีวิต เส้นชะตา จำไว้ว่า ลายมือคือแผนที่ไม่ใช่ตัวกำหนด คุณคือผู้สร้างเส้นทางชีวิตของคุณเอง ลายมือเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น และนำพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณค่าอย่างแท้จริง